สวัสดีครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่องนี้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็มาอยู่กันกับเกมบันทึกลับ3ก๊กในฉบับมือใหม่นะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่3แล้วนะครับ เราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมในวันที่3ว่าวันที่3นี้นะครับมีอะไรให้เราทำกันบ้างนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้นะครับอันแรกก็จะเป็นแม่ทัพเทพตะลุมบอลนะครับ เราก็จะสามารถใช้ได้แล้วนะครับเพราะว่าเราเข้ากองทัพแล้วนั่นเองนะครับ ก็ทำการท้าดวลไปเลยนะครับ3ครั้ง กิจพวกนี้ไม่ยากนะครับเราก็แค่กดข้ามอย่างเดียวนะครับ ก็ครบไปแล้วนะครับ3ครั้ง มันก็จะเหลือการสกัดกั้นนะครับ อันนี้เราไม่แน่ใจนะครับว่าเราจะสกัดใครได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องลองดูกันนะครับ พลังลบเขาก็เยอะกันหมดแล้วนะครับ ขนาดคนสุดท้ายยังพลังตั้ง 4,000 เดี๋ยวเราต้องลองดูนะครับว่าตีได้หรือเปล่านะครับ สรุปก็คือนะครับตีใครไม่ได้ไม่ไหวนะครับ เราก็จะข้ามตรงนี้ไป อันนี้จะเป็น quest อะไรนะครับ ผู้กล้ากรียุคนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ผมไม่ชอบที่สุดนะครับเพราะว่าขี้เกียจคลิกนั่นเองนะครับ มาครับเดี๋ยวเราจะสอนให้ดูนะครับว่าการหลบแบบเทพเป็นแบบไหนนะครับ มันก็ไวเกินนะครับ ทั้งต้องหลบด้วยทั้งต้องคลิกด้วยนะครับ ก็ต้องแยกประสาทกันให้ถูกนะครับ นี่นะครับผิวไหวดังสายน้ำ โอ้โหมันก็ใหญ่เกินไปนะครับใครจะไปเดินทันนะครับ เอามาค้างอีกนะครับ ก็กะว่าจะ 100% โชว์ซะหน่อยนะครับ ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับเอาตัวให้รอดก่อนดีกว่านะครับ นี่นะครับมาเลยมาเต็มที่เลยนะครับ เอาเป็นว่าคลิกกันจนมือหงิก เนื้อเรื่องนี่มันก็มาขัดจังหวะทุกทีเลยนะครับ ดีนะครับที่ว่าของมันดีนะครับถ้าไม่งั้นไม่เล่นแล้วนะครับ มานะครับเราก็มาทนกันอีก2รอบนะครับ รอบนี้จะร้อยโชว์ได้ไหมนะครับ ต้องลุ้นกันนะครับ แม้นิดเดียวนะครับอุตส่าห์มาดีแล้วนะครับ เฮ้ย เอาไปเอามาจะไม่รอดนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเดียวนะครับใจเย็นๆ ก็รอดตัวไปอย่างหวุดหวิดนะครับ มาครั้งสุดท้ายนะครับ ไม่ทราบว่ามีใครชอบกิจนี้บ้างไหมครับ หรือบางคนเขาอาจจะว่าสนุกก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมนะครับคือขี้เกียจคลิกนะครับ มันก็มารัวเกินไปนะครับ มันก็ไม่หยุดให้เราพักบ้างเลยนะครับ โอเคนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจับศาสตราเทพนะครับต้องเลเวล53ตอนนี้เรายังเลเวลไม่ถึงเลยนะครับ ก็ข้ามไปก่อนนะครับเดี๋ยวอัพเลเวลก่อนแล้วค่อยมาทำใหม่นะครับ ตรงนี้ก็กดรับของนะครับ พลังกายนะครับเราต้องการมากนะครับ โอเคนะครับรับของเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมา refresh ร้านค้า5ครั้ง ต้องดูดีๆนะครับเผื่อมีตัวทองมาให้เรานะครับ อันนี้เศษลิโป้ตัวทองนะครับก็ซื้อไว้ก่อนดีกว่านะครับเผื่อได้ใช้นะครับ โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ต่อมาก็มาที่ในส่วนภารกิจประจำวันนะครับ เราก็จะมาไล่ทำภารกิจกัน อันนี้ดันเจียนกองทัพนะครับยังเข้าไม่ได้นะครับ อันนี้หาสมบัตินะครับสมบัติแดงเรายังไม่มีสักอันเลยนะครับก็เอาเป็นสมบัติส้มไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับในส่วนสมบัติเราก็ทำเสร็จสิ้นแล้ว ต่อมาก็พิชิตอสูรยักษ์นะครับก็ตีไปเลยนะครับ10ครั้ง ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นทดสอบไร้พ่าย ก็เป็นการไต่หอนะครับ ก็ตะลุยอย่างรวดเร็วนะครับ buff ที่เราควรจะเอานะครับ ก็ควรจะเอา buff ที่เป็นประเภทการโจมตีนะครับ การทำ damage พวกนี้นะครับ
ในเมื่อมายืนอยู่บนยอดเขาของเกลียว
ราวกับเมฆคล้อยจันทราใต้หน้าจะดีหรือไม่ประชาชนเลยต้องทุกข์
ตรงนี้ก็หมดแล้วนะครับสู้ไม่ไหวนะครับ ถึงได้แค่ชั้นที่ 8 เองนะครับ อเนจอนาถใจมากนะครับ ต่อไปเรามาดูที่ของรางวัลว่าเราซื้ออะไรได้บ้างนะครับ ก็จัดให้หมดนะครับ มีของสีแดงโผล่มาแล้วนะครับ อ้าวเหรียญหมดซะงั้นนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อทีหลังก็ได้นะครับ ชุดแดงนี่ยังไม่เปิดนะครับ เราต้องตีได้ถึง130ดาวด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นชีวประวัตินะครับ เดี๋ยวผมจะทำการไล่ทำชีวประวัติเลยนะครับ ก็อาจจะตัดตรงนี้ให้สั้นลงนะครับ โอเคนะครับ ชีวประวัติเราก็ทำเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการท้าดวลอารีนานะครับ รู้สึกว่าจะมีคนตีเราตกอันดับนะครับ เขาปากันไปคนละ10 กว่า M แล้วนะครับ เอาเป็นว่านะครับ เราจะใช้การตีแบบรวดเร็วเลยนะครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็รวดเร็วมากนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นการตีดันเจียน 30 ครั้งนะครับ ตอนนี้ผมติดอยู่ที่ด่าน 21 นะครับ ยังไม่ผ่านนะครับ
พวกเขาจะกลายเป็นวิญญาณภายใต้ดาบของข้า
ก็ไม่เป็นไรนะครับ ข้ามไปก่อนนะครับ ก็ quest อันต่อมานะครับ ก็เป็นการลาดตระเวนนะครับ ก็ส่งแม่ทัพไปลาดตระเวนเลยนะครับ ในส่วนด้านล่างนี้นะครับก็จะเป็นการช่วยเหลือเพื่อนนะครับเราก็จะทำการช่วยเหลือเพื่อน5ครั้งนะครับ โอเคพอแล้วนะครับน่าจะเกินแล้วนะครับ โอเคนะครับก็ผ่านแล้วนะครับ อันนี้ก็ซื้อพลังกายวันละ4ครั้งนะครับ ต่อไปเราก็จะเหลือตีดันเจียนนะครับ
ยอดคนถือกระบี่ยาว3 ฟุต
อันนี้ก็จะอัปเดตแฟชั่นที่สวมใส่
ยอดคนถือกระบี่ยาว 3ฟุต สร้างผลงานใหญ่ ยอดคนถือกระบี่ยาว3 ฟุตสร้างผลงานใหญ่
เราก็จะมาพัฒนาแม่ทัพกันสักหน่อยนะครับก็จะมาทำการเลื่อนขั้นอุปกรณ์ให้กับแม่ทัพของเรา ก็ต้องพยายามเลื่อนให้บ่อยๆนะครับตัวละครเราจะได้เก่งขึ้นนะครับ เลเวลก็อัพเป็นเลเวล 44 แล้วนะครับ ก็หมดแล้วนะครับเราต้องไปตีดันเจียนเพิ่มนะครับ โอเคนะครับเราก็มาฝึกฝนแม่ทัพด้วยนะครับ
ยอดคนถือกระบี่ยาว3
สรรพสิ่งในโลก ล้วนมีเหตุและผล
สมบัติเรายังเป็นสีส้มอยู่นะครับ ยังไม่ได้สีแดงเพิ่มเลยนะครับ ก็ใช้ไปก่อนชั่วคราวนะครับ
เจ้ารัฐจาก18พื้นที่ ไม่มีใครเทียบข้าได้
ใครกล้าหยามฮั่นของข้าพร้อมฆ่าไม่เว้น
ในระยะรอบๆ10 ลี้นี้ จัดการอย่าให้เหลือแม้แต่ชีวิตเดียว
การช่วยคนหนึ่งชีวิตดีกว่าการสังหาร7ครั้ง
ใครกล้าหยามฮั่นของข้าพร้อมฆ่าไม่เว้น
ก็ต้องมาอัปเดตอุปกรณ์ด้วยนะครับ ซึ่งเริ่มต้นนั้นนะครับ เงินเราจะมีน้อยอยู่นะครับ ก็อัปเดตเท่าที่พอได้นะครับ อย่าลืมทำการสกัดด้วยนะครับ
กองกำลังม้าขาว
โอเคนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเงินเราไม่พอแล้วนะครับ
ตะลุย
ในส่วนของสมบัติลมบุรพานะครับ เราจึงได้เศษขนนกน้อยนะครับ จึงได้ทำได้แค่นี้นะครับ ก็จะสามารถสุ่มได้แค่2ครั้งเองนะครับ นั่นไงนะครับ อันที่ดีๆเขาก็จะไม่ให้เรานะครับ แพ็กซัมเมอร์ใหญ่นี่ก็รับไปแล้วนะครับ สำหรับในเซิร์ฟนี้นะครับ ตู้สุ่มแม่ทัพแดงลุง gen 5 ก็มาแล้วนะครับ มาต่อกับแม่ทัพ gen 4 เลยนะครับ เราก็จะมาเก็บเศษไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราค่อยสุ่มกันดีกว่านะครับ จะเห็นว่าคนสุ่มกันอย่างเยอะนะครับ แต่ละคนสุ่มกันเป็นร้อยกว่าป้ายเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเราสุ่มก็ไม่น่าจะติดอันดับนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรารอดูอีก1วันนะครับ ว่าจะได้มากี่ป้ายนะครับ ต่อมาเราก็มากดไล่รับของที่จุดสีแดงๆนะครับ อันนี้ก็หอคนดังนะครับ เราก็จะทำการกดไลค์นะครับ กดไลค์แล้วได้เงินด้วยนะครับ อันนี้พลังลบเราถึง 400K แล้วนะครับ เราก็จะได้รับรางวัลนะครับ และในส่วนกิจกรรม 7 วันนะครับ เราก็มาไล่อัปเดตดูเลยนะครับ ตรงนี้ทดสอบไร้พ่ายนะครับ เรายังไม่ถึงไหนเลยนะครับ ก็เข้ามาซื้อของตรงนี้ก่อน นี่นะครับที่เราต้องการคือเงินนะครับ เงินเราหมดนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็เป็นของจำกัดเวลานะครับ ก็เป็นหีบอุปกรณ์สีทองนะครับ เราก็จะได้มาเพิ่มอีกแล้วนะครับ ก็ซื้อได้อีก2ครั้งนะครับ ก็จะได้เป็น2ชิ้นนะครับ ก็ครบ4ชิ้นพอดีเลยนะครับ ตัวแม่ทัพของเราก็จะได้ใส่ชุดสีทองแล้วนะครับ สำหรับล็อกอินจำกัดเวลาก็ได้ตำลึงทองนะครับ ก็มาไล่กดไล่เปิดนะครับ
การเดินทัพอย่างมั่นคง เป็นพื้นฐานของชัยชนะ
เหลือตรงไหนอีก ก็ไม่มีแล้วนะครับ ป้ายสุ่มแม่ทัพแดงลุงเราได้มา 92 ป้ายแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเรามาใส่ชุดสีทองให้กับแม่ทัพของเราดีกว่านะครับ
ยอดคนถือกระบี่ยาว 3 ฟุต
แม่ทัพเราเหลืออะไรบ้าง
สร้างผลงานใหญ่
แม่ทัพเราเหลือหมวกกับเท้านะครับ เราก็จะไปทำการเลือกหมวกกับเท้ามานะครับ และตรงนี้ก็เป็นสมบัติแดงนะครับ เราก็จะสามารถเลือกได้อีก2ชิ้นนะครับ ก็ต้องเลือกให้จับเซตกับบุพเพด้วยนะครับ
ยอดคนถือกระบี่ยาว3 ฟุต สร้างผลงานใหญ่
นี่นะครับแม่ทัพเราก็ได้ใส่ชุดสีทองแล้วนะครับ
สุนเกียนคนของเจ้ามีความสามารถเท่านี้เองเหรอ
ก็จะเอาของสีแดงให้กับแม่ทัพอื่นนะครับ
ใครกล้าหยามฮั่นของข้าพร้อมฆ่าไม่เว้น
ช่วง
สวรรค์เที่ยงธรรม มนุษย์ต้องมีกฎเกณฑ์
วิอ่างเปามานะครับ ต้องรีบกดนะครับ
ในระยะรอบๆ10 ลี้นี้จัดการอย่าให้
พิษของแม่ทัพกวนนี้ต้องขูดกระดูกรักษา
ใครกล้าหยาม
เจ้ารัฐจาก18
กองกำลังมา
ในระยะรอบๆ 10 ลี้นี้
โอเคนะครับแม่ทัพเราก็ทำการเปลี่ยนชุดหมดแล้วนะครับ
จัดการอย่าให้เหลือแม้แต่ชีวิตเดียว
ก็ต้องมาทำการอัปเกรดอีกนะครับ
ยอดคนถือกระบี่ยาว3 ฟุต
ไม่รู้ว่าเงินเราจะพอหรือเปล่านะครับ
สร้างผลงานใหญ่
ไม่พอนะครับ เงินหมดพอดีนะครับ ก็เอาเป็นว่าพอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นต่อกันดีกว่านะครับ
ยอดคนถือกระบี่ยาว3 ฟุต สร้างผลงานใหญ่
เราก็มาดูบุพเพของโจจูนะครับว่า
เซียนที่บรรลุเต๋า จะเข้าร่วมแข่งแย่งเรื่องทางโลกได้อย่างไร
ใช้สมบัติอะไรนะครับ ใช้ตาอุปราชนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเลือกตาอุปราชให้กับโจจูนะครับ
สรรพสิ่งในโลก ล้วนมีเหตุและผล
ก็เป็นอันนี้นะครับ อีกอันหนึ่งก็เอาอันนี้ก็แล้วกันนะครับ
เซียนที่บรรลุเต๋าจะเข้าร่วมแข่งแย่งเรื่องทางโลกได้อย่างไร
โอเคนะครับ ก็ได้เซตแดงครบแล้วนะครับ
ยอดแม่ทัพกูหอมอะไรนั่น
ตัวอื่นเราก็ไล่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ข้าฟันดาบเดียวก็จัดการได้แล้ว
ใครกล้าหยามฮั่นของข้าพร้อมฆ่าไม่เว้น
สวรรค์เที่ยงธรรม มนุษย์ต้องมีกฎเกณฑ์
ก็เอาเป็นว่านะครับในช่วงต่อไปนะครับ เราจะไปทำการสุ่มแม่ทัพกันเลยดีกว่านะครับ
ยอดคนถือกระบี่ยาว 3ฟุต สร้างผลงานใหญ่
รู้สึกว่าเราจะเก็บป้ายไว้เยอะมากนะครับ ในอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะขอสุ่มแบบธรรมดาไปก่อนนะครับ ก็สุ่มไป 30 ครั้งนะครับ และอันต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะสุ่มแบบขั้นสูงกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มีอยู่ 177 ป้ายนะครับ ก็จะทำการกดทีละ 10 นะครับ แบบรัวๆเลยนะครับ
กวนอูยังไม่ลงจากม้ามารับความผู้กล้าย่อมไม่กลัวที่จะตายนักรบย่อมไม่รักชีวิตจนทำลายหลักการ
ก็มาลุ้นตัวทองนะครับ ถ้าได้ลิปโป้นี่ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับ กดไป 50 ป้ายแล้วนะครับ ยังนิ่งสนิทเลยนะครับ
มีเพียงความกล้าแต่ไร้ปัญมีเพียงความกล้าแต่ไร้ปัญญาย่อมไร้ค่า
ก็ 70 ป้ายผ่านไปแล้วนะครับ ยังไม่มีอะไรออกมาเลยนะครับ
ในเมื่อมายืนอยู่บนยอดเขาหิน
โหอ้วนเสี้ยวนะครับมาเพื่อ
การุณจักรพรรดิ อานุภาพสยบสมุทรราชวงศ์ฮั่นอันกว้างใหญ่นี้
ในที่สุดนะครับเราก็ได้มาจนได้นะครับ
ข้าเองก็อยากช่วงชิงมาครอบครอง
ลิโป้ตัวทองนะครับ
ใครอยากลอง เงากรีดนภาของข้า
ก็เหลืออีก 60 ป้ายนะครับ เราก็จะกดให้หมดเลยนะครับ สุดยอดไปเลยนะครับ 170 ป้ายนะครับ ได้ตัวทองมาตัวเดียวนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับที่ได้ลิโป้มานะครับ ตรงนี้นะครับสุดยอดเลยนะครับ กดเพิ่มดาวกันบานเลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เอาไว้ทีหลังเราไปใส่ลิโป้กันดีกว่านะครับ
พิษของแม่ทัพกวน
ก็เปลี่ยนเอาหัวโตออกนะครับ
ต้องขูดกระดูกรักษา
แล้วก็เอาลิโป้ลงไปแทน
ราชวงศ์ฮั่นอันกว้างใหญ่นี้ข้าเองก็อยากช่วงชิงมาครอบครอง ฮั่นอันกว้างใหญ่นี้ข้าเองก็อยากช่วงชิงมาครอบครอง
ตรงช่วยสู้นะครับ เราก็จะสามารถเพิ่มแม่ทัพได้อีก1คนนะครับ
กองซุนจ้าน เจ้ามีความสามารถเท่านี้เองเหรอ
โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ วันที่3นะครับ เราก็ดันพลังไปได้ที่ 7,500 กว่า K นะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ เราจะดันพลังไปได้เท่าไหร่นะครับ สายฟรีอย่าพลาดนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ในวันที่ 4 วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ